สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ว่านดีของไทยว่านอภิมหามงคลก็พามารู้จักว่านชนิดนี้ นั่นก็คือว่านมเหสวน ใครที่มีว่านชนิดนี้อยู่ก็ดูแลเลี้ยงดูให้ดีๆเลยนะคะเพราะว่าจะมีเทวดามาอยู่ที่ว่านชนิดนี้นะคะเป็นว่านดีของไทยอีกหนึ่งชนิดลักษณะทั่วไปนะคะชื่ออื่นก็คือว่านขุนศึก เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีสูงได้ 80-100 เซนติเมตรมีลำต้นอยู่ใต้ดินคล้ายหัวเผือกหากปลูกในที่ที่มีความชื้นสูงก็จะแตกไหล ได้จำนวนมาก ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับรูปหัวใจ สีเขียวเส้นใบมีสีดำนะคะก้านใบกลมสีเขียว ก็จะดอกจะออกที่ซอกใบ นะคะการปลูกว่านชนิดนี้ ก็ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดีแสงแดดรำไร ขยายพันธุ์ก็ด้วยการแยกหน่อแยกไหลไหลที่อยู่ด้านล่างเราก็นำมาขยายพันธุ์ได้ ก็นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ สวยงามทั่วๆไปนะคะเพราะว่ามีใบที่สวยลวดลายใบสวยก็นิยมปลูกเป็นไม้ประดับและยังเป็นว่านมงคลอีกด้วยก็มาดูความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องว่านชนิดนี้นะคะ สำหรับว่านมเหสวนนะคะการดูแลก็ให้ดูแลดีๆนะคะในตรงบริเวณที่ปลูกนะคะเพราะว่าจะมีเทวดามาคอยปกปักรักษานะคะ คนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขต้องระวังไม่ให้ตรงนั้นสกปรกนะคะว่านมเหสวนก็เป็นว่านชั้นสูงอีกชนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าจะมีเทวดามาปกปักรักษาอยู่นะคะก็จะสรรพคุณก็จะ คล้ายกับว่านพระตบะนะคะเพราะว่านชนิดนี้จะใช้ปราบภูตผีปีศาจได้ตามความเชื่อนะคะขับไล่ผีต่างๆนานานะคะผีสิง ผี ภูตผีปีศาจนะคะขับไล่ได้ ในทางเมตตานะคะก็ให้นำหัวว่านมาเสกเป่าด้วยพระคาถาอิติปิโสนะคะอิติปิโส108จบแล้วพกพาติดตัวไปที่ใดๆก็ตามก็จะมีคนเมตตาคนรักนะคะ เอ็นดูเรา จะพูดจะเจรจาสิ่งใดก็สำเร็จลุล่วงสมปรารถนา นะคะ อันนี้ก็ให้พกพาว่านติดตัวไป เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้รู้จักว่านมงคลว่านอภิมหามงคลเพิ่มอีกหนึ่งชนิดเป็นว่านดีของไทย คือว่านมเหศวรนะคะ ใครที่มีอยู่ก็ดูแลเลี้ยงดูดีๆนะคะ เพราะจะมีเทวดามาคุ้มครองปกปักรักษาเราสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ